ขับ drag แบบสมจริง ทำไมเกียร์3รอบมันสุดเร็วจัง 4.8 วินาทีนะครับผม นี่ผมชอบมุมมองแบบนี้ว่ะทุกคนผมรู้สึกว่ามันเท่ดี ล้อไม่ตรงด้วยประเด็น <laughs> จากไหนครับ160 ไมล์ต่อชั่วโมงครับ180ฮะ โอ้ยเดี๋ยวมันชนกับ มันชนกับรถกระบะซิ่งได้สี งั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเป็นรถกระบะ4ล้อแล้วกันนะครับผม รู้สึกว่าตั้งแต่ที่ผมไม่ได้เล่นไปนะครับผมมันน่าจะมีรถเข้ามาใหม่บ้างเป็นบางคันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม เรามาดูรถกระบะIsuzu D-Max ครับผมอันนี้เป็น เดิมๆนะฮะอันนี้รถ Isuzu D-Max เดิมๆซิ่งนะครับผม โอ้โหเสียงอย่างกับ เครื่องยนต์โรตารี่นะฮะ แล้วทำไมรถมันไม่ยอมวิ่งให้ผมล่ะเอาเหมือนโมเดลมันจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ <laughs> งั้นเราเปลี่ยนรถดีกว่า กระบะ 2019 คันนี้เป็นกระบะ 2019 Isuzu D-Max ปี 2019 แน่นอน อ๋อ คันนี้ขับได้ปกตินะครับผม รถบางคันที่มันบั๊กนะครับผมมีน้องมาคอมเมนต์บอกว่ามันเกี่ยวกับการที่ เราไปเอาโมเดลของต้นฉบับมาแล้วเขาเหมือนว่าเขาล็อกไฟล์อะไรสักอย่างหนึ่งไว้นะครับผมทำให้ เห็นไหมทุกคนจะสังเกตได้ว่ารถมันจะแบบว่า <laughs> มีชิ้นส่วนไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะครับผม นี่แบบนี้คนเล่นเยอะนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปดูดิ มาเดี๋ยวเรามาลองแซดรถกระบะกันสักหน่อย แรง torque จัดจ้านมากคันนี้ สุดที่ 200 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับผมถ้าเปรียบเป็นความเร็วกิโลเมตรนี่ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับผมเอาไม่ เบิร์นไม่ได้นี่ ออกตัวจัดจ้าน โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการออกตัวเอาดีๆและรอบนี้ โอ้ถ้ารถจริงเนี่ยมันจะสับเกียร์ทันไหมเนี่ยถ้าเป็นเกียร์แมนนวลเนี่ย น่าจะทันอยู่แหละ332 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ สำหรับ Isuzu D-Max ปี 2019 นะครับ สุดจัดครับสุดจัดครับคันนี้ มันมีเครื่องจับเวลาด้วยนะครับทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าใช้ยังไงเขาบอกว่าให้กดสตาร์ท ที่ ไลน์ครับเพื่อเริ่มสตาร์ทมันน่าจะต้องเอาไปใช้ที่สนาม drag หรือเปล่านะครับ เป็นรถที่ตู้ทึบที่ผมเห็นบ่อยมากนะครับผมส่วนมากเขาจะเอารุ่นนี้มาทำกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ปรับเป็นกิโลปรับเป็นแมนนวลด้วยนะครับ อันนี้คือ manual อย่างนี่ manual ละ เรามาลองฟังเสียงกันสักหน่อยน่าจะเป็นเบิร์ดหลักห้าป่ะนะควันดำเอา <laughs> ตกแบบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองสักหน่อย กับคอกสปาร์กนะครับไม่ใช่คอกตู้ทึบนะครับ อันนี้ manual ยังเนี่ย อ๋อก็ manual แล้วนี่หว่าทำไมผมไปไอใส่เกียร์ไม่ได้อ๋อมันต้องเป็น S ทับ T โอ้โหจัดจ้านมากคันนี้ แต่วิ่งไม่ตรงทางครับ โอ้โหความเร็วเท่าไหร่เนี่ยน่าจะแรงกว่าคันเมื่อกี้367 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับ ตู้ทึบ กระบะตู้ทึบทำไมมันแรงจังวะเนี่ย เกิน ไปไปไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่สนามแร็กกันดีกว่า เบรกอยู่พอดีเป๊ะ เข้าสนามแร็กมันต้องเข้าทางไหนวะทางนี้ปะโอ้ทางเข้าคืออย่างเล็กเลย ไปเดี๋ยวเราไปลองกันที่สนามสักหน่อยผมอยากจะลองระบบเปิดไฟแดงนะครับผมไฟแดงไฟไม่แดงอะไรแบบนี้ โอ้แล้วทางเข้าคือแบบ เล็กมาก เข้าไปได้ไหม ที ถอยถอย นี่ อ๋อนี่ไงมันขึ้นเวลา cancel ถ้าถึงเส้นตรงนั้นคือมันจะไปเลยใช่ปะไหนไอ้เส้นขาวเนี่ย เออใช่เว้ย ใช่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 อ๋อแบบนี้นี่เอง โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองความเร็วกันสักหน่อยแล้วกันนะครับผม กับอันนี้เป็น ตู้ทึบนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเอารถไปใกล้ๆก่อน ประมาณนี้โอเค Active Timer ครับ 3 2 1 ไปครับ ขับ2ขับ3ขับ4ขับ5โอ้โหคว่ำเลย โอ้โหชนกลวยนิดเดียว แม่เวลาที่ทำได้นั่นก็คือ4 วินาทีเดี๋ยว มันวิ่งถึงตรงไหน อ๋อถึงตรงนี้ นี่ถึงป้ายนี้แล้วมันมีเวลาบอกปะ เวลาตรงป้ายไม่มีบอกนะครับแต่มันมีเวลาบอกตรงไอ้ที่เราเปิดตรงมอสโตเรสมุมขวานะครับ4 วินาทีนะครับผมเดี๋ยวผมไปตั้งแบบว่าให้รถมันตรงๆกว่านี้ก่อนนะครับ 4.7 นะครับผม รอบแรกที่เราวิ่งไปนะครับ โอเคมัน cancel ไม่ได้นี่หว่าเราต้องวิ่งใหม่ รอบแรก 4.7 ครับเดี๋ยวเรามาดูกันรอบที่2สักหน่อยแล้วกันนะครับ รอบ2ครับกับ Isuzu D-Max Spark ครับแต่ผมจะตั้งรถให้มันตรงก่อนนะครับ ตั้งไม่ตรงมันวิ่งชนกลวย Active Timer ครับผม 3 2 1 ไปครับ 4.5 วินาทีนะครับผมแม่เวลาลงมา2วิเลยถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ถือว่าเยอะมาก โอเค ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงนะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับ เพราะว่าบางทีผมอาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าสับเกียร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมถ้ามันสับเกียร์ดีอะไรมันอาจจะทำเวลาได้ดีกว่านี้อะไรแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอลองมาอีกรอบนึง ทรงคืออย่างเท่ครับผมคันนี้ฮะ โอเคเข้าจุดครับ ตรงนี้ครับ Active Timer ครับ 3 2 1 Let's go 4.7 วินาทีนะครับผมรอบนี้ผมรู้สึกว่าผมจะสับเกียร์หนึ่งเร็วเกินไปนะครับ โอเคก็จริงๆถ้าจะทำเวลาได้ดีๆก็ 4.513 วินาทีนะครับ นั่นคือเวลาที่ดีที่สุดของรถคันนี้นะครับผมสำหรับกระบะซิ่งคันนี้อ่ะผมรู้แล้วว่าเราจะทำอะไรดีในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอารถกระบะมาดวลกันดีกว่า เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเป็นรถกระบะคันแรกที่เราขับไปนะครับผม กระบะคันที่เราขับไปตอนแรกนะครับก็น่าจะเป็น Isuzu ปี 2019 ป่ะ แล้วมันมีคนมาสปอนรถ10 ล้อด้วยเอ่ย ผมปรับเป็นแมนนวลก่อน S and P นะครับ วิ่งทางนี้เลย โอเค เดี๋ยวใจเย็นไอ้น้องใจเย็น หน้ารถมันอันนี้ใกล้ไปหรือเปล่า ถอยมานิดนึงอ่ะประมาณนี้แล้วกันอ่ะได้อยู่ เอาโอ้โหลืมใส่เกียร์ปะโถเอ้ย โอเคครับมาครับ ตอนนี้ผมกด Active Timer แล้วนะครับผมมา 3 2 1 4.7 4.6 วินาที ไม่ใช่ 4.7 นะครับ 4.6 วินาทีแต่ยัง เวลายังช้ากว่า Isuzu ปี 2019 ไอ้รุ่นเมื่อกี้ที่เราขับไป 1 วินาทีนะครับ เอาใหม่เอาใหม่มันต้องมีรอบแก้นะครับผมรอบเดียวไม่ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูรอบแก้กันดีกว่าว่ารอบแก้เนี่ยเราจะสามารถล้มสถิติ ของ Isuzu คันสีขาวคันนั้นได้หรือเปล่านะครับผม ต้องวนกลับมาอีกครับ แม่จะว่าไปทำอย่างนี้มันก็สนุกดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ลองตั้งรถให้ตรงก่อนนะครับ ถ้ามัน burn ยางได้เนี่ยมันจะเฟี้ยวมากเลย ผมรู้สึกว่ามัน burn ยางยากมากเลยอะ โอเคมาอันนี้พยายามแบบว่านี่ตรงเส้นที่สุดแล้ว น่าจะเกินมาด้วยซ้ำมั้งนี่ Active Timer ครับ 3 2 1 โอ้สับ2เร็วไป เวลาที่ทำได้ 4.8 นะครับผม ยังไม่ดีพอนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมสับเกียร์หนึ่งเร็วเกินไปเดี๋ยวเราจะไปรอบแก้มือรอบที่3กันนะครับรอบสุดท้าย เพราะว่าเกียร์แรกที่ผมออกตัวมานี่คือผมยังไม่ได้ปล่อยให้รอบเกียร์หนึ่งมันขึ้นไปสูงเลยเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะรอบมันจะสุดเร็ว แล้วเราจะมาแก้มือกันอีกนะครับผมมีเบิร์ดหลัก5เบิร์ดหลัก5นี่น่าจะเต็งเอาเรื่องนะครับคิดว่านะ โอ้โหเกียร์ถอยยังโหดเลยเบิร์ดหลัก5เอาเรื่องจัด เอา โอเคเข้าเส้นแบบใกล้ๆเลยอ่ะประมาณนี้ Active Timer ครับ 3 2 1 Let's go 4.628 วินาทีนี่คือเวลาที่ดีที่สุดที่รถคันนี้สามารถทำได้เลยครับผม 4.628 วินาที ก็ถือว่าใกล้เคียงกับ คันแรกที่เราขับไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Isuzu D-Max คันสีดำคันนี้นะครับผมเวลาที่ดีที่สุดตอนนี้เป็นอันดับ2นะครับอันดับ1ก็คือ Isuzu D-Max คอกทึบไม่ใช่ตู้ทึบนะครับผม ทำเวลาได้ 4.5 วินาทีคือแบบตึงมากครับผม โอเค ต่อไปเป็น Isuzu Dragon Eye นะครับผมคันนี้เรียกได้ว่าทำมาแบบวิ่งมันก็ไม่ได้เชิงว่าเอามาวิ่งสนามนะเพราะว่าถ้าวิ่งสนามจริงล้อหลังเนี่ยมันจะต้องใหญ่กว่านี้แต่อันนี้ผมรู้สึกว่าล้อหน้าไม่ใช่ล้อหลังมันจะ ไม่ใช่นะครับผมมันจะออกตัวไม่ดีนะครับถ้าเป็นแบบนี้ โอ้คันนี้ควันดำจัดหนักจัดเต็มมาเลย โอเคครับ แค่เกียร์ถอยนี่คือแบบ รู้ได้เลยว่ารถน่าจะแรงเอาเรื่องนะฮะ ตั้งศูนย์รถให้ตรงก่อน โอ้โหตั้งรถยากมากเลยทุกคน โอเคมาแล้วนะครับผม Active Timer มาเป็นกิโลเมตรก่อน แล้วใครมันขับรถมาวะนะ อยู่ไหนอะ โอเคครับผมมานับ 3 2 1 ไปครับผม โอ้โห ถามจริง <laughs> โอ้โดนเบิ้ลราคาแซงเลย รถคันนี้ทำเวลาไปได้ 7.6 วินาทีนะครับผมคืออืดมากเลย อืดมากเลยมีแค่ควันดำกับเสียงนะครับ โอ้โถเอ้ย ก็นึกว่าจะแรงกว่านี้ อ๋อในขากลับเขาต้องวิ่งเส้นนั้นนะครับผมเพราะว่ามันจะได้แบบว่าไม่อันตรายนะครับแต่ผมไม่เกี่ยงไงผมวิ่งเส้นไหนผมก็วิ่ง สำหรับ Dragon Eye คันนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะขับแค่รอบเดียวนะดูจากสภาพตอนนี้แล้วไม่น่ารอดนะครับผมไม่น่ารอดเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปกระบะเบคอนกันดีกว่านะครับผม อุ้ยคันนี้น่าจะตึง ฟังจากเสียงฟังจากการขับแล้วน่าจะตึงเอาเรื่องนะครับผมแต่โมเดลรถไม่ครบนะครับผมเนื่องจากเป็นไฟล์ที่ไป จะว่าขโมยก็ไม่ใช่นะ <laughs> พูดเต็มปากเต็มคำไม่ได้นะครับ โอเค โอ้คันเมื่อกี้ไป7วินาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้นะครับผม Isuzu เบคอนนะครับผมลายเบคอนมันเป็นลายเบคอน โอเคคันนี้น่าจะตึงน่าจะตึงจัดเลยอ่ะ โอ้มีการ burn ยางเลยครับพี่แก ตั้งรถให้ตรงก่อน ขยับหน้านิดนึง อ่ะประมาณนี้นะครับผมมา ให้ฟังเสียงกันก่อน โอเคมา Active Timer ครับ 3 2 1 4.6 วินาทีนะครับผมสำหรับ Isuzu คันนี้นะครับผมลายเบคอนนะครับ รอบแรกที่เราทำไปได้ก็คือ 4.6 วินาที แต่เราวนกลับก่อน เฮ้ยหรือว่าเราจะขับแบบว่า มุมมองแบบว่าสมจริงสักนิดนึงอะไรแบบนี้ แต่ผมว่ามันจะขับยากนะนี่ไง ยังไม่ทันไรติดซะละ ผมจะไม่ขับทางนี้แล้วว่ะขับยากเกิน โอ้โหอุบัติเหตุครับผมมอเตอร์ไซค์เบรกไม่อยู่ฮะ ดูสภาพล่าสุดนี่คือ นอนไปกับพื้น <laughs> กองไปกับพื้น โอเคครับผมมา เฮ้ยแต่มันมีเสียงอะไรด้วย เฮ้ยขับแบบสมจริงผมว่าก็เท่อยู่นะ เอ้ยเอาเรื่องว่ะทั้งขาทั้งเกียร์ทั้งมืออะไรคือแบบมันไปหมดเลยอ่ะ อ๋อมีเสียงโบเป๊ะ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 เลยโคตรเอา แล้วการจับพวงมาลัยคืออยากได้อะ แต่ต้องดูข้างนอกก่อนนะเพราะว่าเราต้องตั้งรถให้ตรงก่อน ประมาณนี้ โอ้ยเลย ประมาณนี้ได้อยู่ นะครับผมต้อง Active Timer ก่อน โอเคมา เอา ใหม่เอาใหม่ เป็นหน้าไปใกล้ประมาณนี้ โอเค มา ตอนนี้เป็นเกียร์ว่างละ ขับ drag แบบสมจริง ทำไมเกียร์3รอบมันสุดเร็วจัง 4.8 วินาทีนะครับผม นี่ผมชอบมุมมองแบบนี้ว่ะทุกคน ผมรู้สึกว่ามันเท่ดี เหมือนขับรถจริงเลยนะครับ คันนี้เอาแค่2รอบพอแล้วนะครับผม พอแล้ว พอแล้ว เพราะว่า ไม่ไหวนะครับ ต่อไปมีอะไรอีก เบิร์ดหลัก5นี่ไงเราจะไม่ขับได้ไงก่อน เบิร์ดหลัก5นี่คือตัวตึงสนาม drag เลย ครับตัวตำนานนะตัวตำนานโอ้โหแต่มุมมองนี่ขับไม่ได้ว่ะคันนี้ ดูดิมันไปนั่งอยู่ข้างหลัง แต่ควันดำนี่คือแบบดู เอ้ยแล้วคันแรกมันดูได้ปะมุมมองแบบนั้น ไหนลองดูสิเดี๋ยวผมขอลองดูก่อน ไม่ใช่คันนี้ มันต้องเป็น ตู้ทึบอันไหน คันนี้หน้ามูเอ็กเหรออันนี้หน้ามูเอ็กเหรอ ตู้ทึบนะครับ มุมมองเป็นยังไงขอดูหน่อย คันนี้มุมมองได้นะครับผมแต่พวงมาลัยหรือว่าอย่างอื่นเนี่ยจะไม่หันตามนะครับผม ดังนั้นเนี่ยโอเคช่างมันนะครับผมปล่อยไปครับ เดี๋ยวเราไปจัดเป็น คันต่อไปเลย Frontier Frontier นี่คือ โอ้โห รุ่นนี้ไม่ต้องเอาลงสนามหรอกมั้งถามจริง ไม่ต้องเอาลงสนามครับ เอาไว้อย่างนี้เลย <laughs> ก็อย่างอื่นนี่น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งผมไม่เล่นมอเตอร์ไซค์ครับ เราจะเอาเป็นรถ4ล้ออย่างเดียวนะครับผมเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึง ตอนนี้เนี่ยผมจะเอาเป็นเบิร์ดหลัก5ขับได้ไหม โอ้เบิร์ดหลัก5น่าจะตึง โอ้ยอ๋อผมใส่ KP ไว้ โอ้ยตึงแน่นอน โอเค ต้องหลบให้เขาหน่อยนะครับ นี่โอ้เบิร์ดหลัก5คือเลี้ยวยากมาก เบิร์ดหลัก5มี2คันนะครับผมตอนนี้ รอเขาแข่งกันก่อน ไปแล้วครับผม จริงๆมันไม่ต้องแข่งกันนะครับ วิ่งจับเวลาเอาเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องแข่งกัน โอเค ตั้งศูนย์รถให้ตรงนะครับ โหควันดำจะเยอะไปไหนวะเนี่ย โอเคมา ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะตรงแล้วแต่น่าจะเอียงไปซ้ายนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับผมมาจัดเลยแล้วกัน Active Timer ครับ 3 2 1 เดี๋ยว อะไรวะนะ 3 2 1 ไป 4.5 วินาที ซึ่งยังเยอะกว่า อีซูดีแม็กคอกทึบนะครับผม มันก็ต้องมีรอบแก้มือใช่ปะ รอบเดียวมันไม่ได้หรอก มันก็ต้องมีรอบแก้มือ <laughs> ควันดำ <laughs> ไปดูรอบแก้มือกันดีกว่า สุดจัดสุดจัดเลย เบิ้ลหลักห้ามี2คันด้วยอุ้ยมันชนกันได้นะ มันชนกันได้เป็นบางคันครับ คนที่เขาบอกว่าจัด10ล้อมาแข่งสักหน่อย ตั้งศูนย์ให้ตรงครับ โอเคหน้าเลยหน้าเลย โอเคครับผมมาครับ เอาแล้วไม่ใส่เกียร์ถอยลืมใส่เกียร์ว่างตลอดเลย Active Timer ครับ3 2 1 รอบแก้ตัวไป 4.54 4.54 แต่เวลารอบแรกที่สปาร์คทำไปได้ใน 4.5 เท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่ก็ประมาณใกล้ๆกันผมก็จำไม่ได้ว่าไอ้ตัวนี้มันเลื่อนหายไปแล้วนะครับ 4.5 ใกล้เคียงกันเลยนะครับผมกับคอกทึบตู้ทึบนะครับไม่ธรรมดานะครับผม จะว่าไปนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ลองมาหา map อื่นเล่นกันดูบ้างนะครับผมเล่นแต่ map เดิมทุกคนก็อาจจะเบื่อกันอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับแมปแดร็กสนามคลอง5นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดีครับ